สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เออมีคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าแนะนำบ้านของเขานะคะ เมื่อกี้เพิ่งทำละครเสร็จเลย รอรับชมดูนะ โอเค เขาก็จะมาดูกัน ไม่รู้ว่าจดถูกหรือเปล่า โอเค มาดูกันนะ ก็ไอดีประมาณนี้เลยเขาแนะนำเรามานะคะ ก็ดูตามเลยนะ นี่นะคะทุกคนเป็นไอดีนี้ น้องเออคนนั้นเขาแนะนำเรามานะคะ เราต้องไปดูนะคะ เขาแนะนำเรามานะ ไปดูกัน อุ้ยสวยนะ พลอยโบชาแนล เออทุกคนใครอะ บ้านหลังนี้ของใคร เขาแนะนำเรามาค่ะทุกคน เออ ชื่อเขาก็อยู่หน้าหน้าคลิปเลยนะ เฮ้ย สวยนะ บ้านใครเนี่ย สวยเกิน สวยอะ เรายังสร้างไม่ได้เลยนะ เรายังสร้างไม่ได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยว ของช่อง พลอยโบชาแนล เอ๊ะ ชื่อคุณคุณ เออ ทุกคน เราสร้างสวยนะ ชื่อคุณคุณแต่ก็จำไม่ได้ เออ สวยสวยสวยมาก ตบมือ ไม่เคยสร้างได้เท่านี้เลยนะ ถ้าวันไหนมีโอกาสได้สร้างก็เดี๋ยวมาสร้างให้ดูนะ เฮ้ยสวยดีเนาะ พูดสวยมากี่ครั้งแล้วเนี่ย เฮ้ย พลอยโบชาแนล ทุกคนมันคุ้นนะเนี่ย เหมือนแบบเราเคยเจอเลยอะ เฮ้ย ถือไม้กระทามา เฮ้ย บ้านมินเนี่ยนปะเนี่ย สวย สวยมาก ใครสร้างอยากให้รู้นะ อยากรู้อะทุกคน ถ้าใครรู้คนสร้างก็เม้นมาได้นะ หรือว่าให้เขามาดูคลิปเราก็ได้ อ่าสวย สวย อุ้ย มีเครื่องซักผ้าด้วย อุ้ย หมดยังเนี่ย หมดยัง หมดหรือยัง นี่มันทะลุกันได้เลยนะเนี่ย บอกก่อนว่าเขาทำได้ไง เขาแบบเก่งอะเก่ง เก่งมาก เก่งเกิน เออ เราอยากให้ มีของเยอะๆหน่อย ถ้างั้นถือว่าจะดีมากเลยนะ โอ้ยสวย โอ้ยสาว สวยจ้า โอเค ถ้าใครอยากให้แนะนำเรามาอีกก็เมนมาใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าสำหรับวันนี้ค่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บๆ ของใครอะ ของช่อง บอยบาว Channel ก็ถ้าเขาถ้าทุกคนรู้นะคะ ก็เออบอกเรามาด้วยนะว่าคือใคร โอเค บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ